สวัสดีครับ Wolfper Bike รับซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ราคาสูง โอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นหน้างานเลยนะครับผม คุณได้รับเงินก่อนถึงจะปล่อยรถสบายใจหายห่วง มีเอกสารไปให้เซ็นถึงที่นะครับผมถึงหน้าบ้านเลยไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยก็ตามเราไปรับซื้อถึงที่นี่ครับรถเข้าใหม่มากมายเลยนะครับผมมากันเรื่อยๆนะครับเรารับซื้อให้ราคาสูงจริงๆ และก็ไม่ได้มีหักค่าใช้จ่ายใดๆเลยทั้งสิ้นนะครับผมนะใครอยากจะขายรถนะครับใครอยากจะใช้เงินด่วนเงินไวเราไปถึงที่แป๊บเดียวครับต่อให้อยู่สุไหงโกลกเราก็ไปถึงนะครับวัน2วันเรียบร้อยเลยนะฮะภายใน1วันด้วยซ้ำนะครับถ้านับเอาจริงๆเนี่ยนะฮะนัดวันนี้พรุ่งนี้เรามีคนไปหน้างานเลยนะครับผมฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับใครที่จะหารถมอเตอร์ไซค์เอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับเรารายงานจริงตามสภาพตามตรงเลยนะครับไมล์แท้ทุกคันนะครับผมตรวจเช็ค 20 จุดจากทาง Wolfper Bike ระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนแบตเตอรี่เราตรวจเช็คให้หมดนะครับและถ่ายของเหลวให้ทุกคันไม่มีข้อยกเว้นนะครับถ่ายให้ทุกคันเอาไปใช้งานได้เลยทันทีนะครับผมฝากติดตาม Wolfper Bike กันไว้ด้วยนะฮะมีรถให้เลือกสรรมากมายมาเรื่อยๆรถถูกที่ไหนก็มีแต่ถ้ารถดีมีคุณภาพรายงานตรงต้องที่ Wolfper Bike สบายใจหายห่วงซื้อรถไม่เป็นไม่เป็นไรให้ Wolfper Bike ดูแลจัดการให้คุณได้นะครับวันนี้ไปชมกันดีกว่าว่ามีรถสวยๆอะไรยังไงกันบ้างนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับรถสาย budget นะครับผมคันนี้เป็นรถตี turn เข้ามานะฮะก็ถือว่าสภาพรถเนี่ยสวยมากทีเดียวนะครับผมรถวิ่งมา 30,000 โลปี 2015 นะครับมีเล่มพร้อมชุดโอนครบสิ่งที่เรา service ไปให้นะฮะก็จะมีเรื่องแบตเตอรี่อันนี้เปลี่ยนให้ลูกใหม่เลยนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องให้เสร็จสรรพนะครับผมตัวนี้เป็น Grand Filano Gen 2 นะฮะซึ่ง generation นี้เนี่ยนะครับก็จะได้ความประหยัดน้ำมันที่ขั้นสุดเลยนะฮะประหยัดน้ำมันขนาดไหนขยับขนาดที่ว่าประมาณ50 โลลิตรได้เลยนะครับจะเห็นว่า รถรุ่นนี้เนี่ยอยู่ในตลาดของบ้านเราเนี่ยโอ้โหเยอะพอสมควรเลยนะครับคันนี้เป็นคันสีขาวนะฮะตัวกลับข้างที่เป็นสีเทาอ่อนเนี่ยนะครับก็ขัดมาเป็นอย่างดีเลยนะครับให้สะอาดตาเลยนะนี่เห็นไหมฮะใหม่จัดเลยนะครับผมถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยนะฮะรถเนี่ยนะครับไม่มีล้มชนนะครับผมไม่มีล้มชนหนักอะไรใดๆมาทั้งสิ้นนะครับก็ถือว่าดูแลมาดีระดับหนึ่งนะครับผมพอมาตรวจเช็ค 20 จุดที่ร้าน Wolfper Bike แล้วเนี่ยก็พบว่าแบตเตอรี่เนี่ยเริ่มอ่อนเราก็เลยเปลี่ยนให้ใหม่นะครับมีไล่น็อตเลสมาบ้างคันนี้ไม่ได้สวยจ๋าอะไรขนาดนั้นนะครับสวยประมาณหนึ่งนะฮะพร้อมเอาไว้ใช้งานแต่ราคาเนี่ยเร้าใจแน่นอนครับคุณผู้ชมครับยางหน้าหลังยังใช้งานได้นะครับผมยังใช้งานได้ยางเป็น tubeless ด้วยล้อขอบ 12 นะครับผมด้านหลังเช่นเดียวกันนะฮะอันนี้เกินกว่าคำว่าใช้งานได้อีกนะครับดอกยางนี่หนาเตอะเลยนะฮะไฟท้ายหิ่งห้อยนะครับผมเป็น LED สวยมาตั้งแต่รุ่นนั้นเลยนะครับตัวนี้เนี่ยปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะฮะตัว generation แรกเนี่ยปัญหาของเขาเลยคือใต้ท้องครับคุณผู้ชมใต้ท้องเขาเตี้ยมาก ground clearance เตี้ยขนาดลูกระนาดเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากก็ขูดได้พอมาเป็น generation 2ปุ๊บก็คือตัวนี้เนี่ยนะฮะเขาก็ปรับให้ ground clearance เขาสูงขึ้นนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันจะมีตัวหนึ่งถัดจากตัวนี้หรือไงนะฮะแต่โฉมนี้นะรองรับ E85 ด้วยแต่ว่า คือรองรับมาจากโรงงานเลยนะ แต่ว่าเอาจริงๆ พอใช้งานเข้าจริงนะครับใน ผู้บริโภคตัวจริงนะครับ ก็บอกว่ามันจะสู้พวกโซฮอล์9195 ไม่ได้นะครับ หรือ E20 ไม่ได้นะอ่ะมาเดี๋ยวบิดกุญแจกันกุญแจมีทั้งหมด 2 ดอกนะครับคุณผู้ชม เปิดมาหน้าจอไม่มี burn ไม่มีไหมนะครับผมรถคันนี้ 2 มือเท่านั้นนะ ถือว่าน้อยนะครับ วิ่งมา 30,000 โลนะครับ เดี๋ยวจับถ้อยเสียให้ดูมาดูเครื่องกันดีกว่านะครับ ไม่มีการ warm มาก่อนนะฮะ มาสตาร์ทรถกัน นี่ฮะทีเดียวติดนะครับผมนี่ ไม่มีเรียกว่าไม่มี delay ไม่มีอะไรเลยนะครับผมไม่ต้องบิดคันเร่งช่วยด้วยนะครับ แล้วก็นี่ฮะ บิดเป็นมานะครับผมไม่มีควันขาวด้วยนะ ไฟหน้านะครับผมเป็นฮาโลเจนนะครับอันนี้เปลี่ยนง่ายนะ100 200อะไรประมาณนี้ ไฟหรี่ LED นะครับผมไฟเลี้ยวหลอดไส้ธรรมดานะครับนี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาติดครบหมดนะครับ ปึ๊บนี่ฮะ ไฟท้ายไฟเบรกนะครับครบถ้วนนะฮะเห็นไหมฮะติดครบหมดนะครับ ไฟเลี้ยวขวานะครับผมติดครบหมดนะอ่ะก็เรียกได้ว่าเป็นรถที่แบบว่า turn มาแล้วเดี๋ยวเราขายกันราคาแบบถูกๆเร้าๆเลยนะครับในสภาพแบบนี้ผมตีให้สภาพคันนี้ประมาณ 85% ก็แล้วกันนะครับผมพวกแบบพวกเนี่ยเห็นไหมฮะ ตัวหนังสืออะไรพวกนี้มันก็เลือนลางแล้วตามอายุของเขาเนาะแล้วก็ 30,000 โลนะครับผมมันก็เป็นธรรมชาติของเขาเนาะอ่ะกระจกนะครับมีการใส่กระจกตัวนี้เข้ามา ซึ่งกระจกตัวนี้จะดีกว่าข้อเดิมกระจกเดิมๆยังไง กระจกเดิมมันจะหลีจะเลียวนะฮะทีเนี้ยตามสันตามมุมตามขอบตรงนี้เขาไม่ได้ทำมาเพื่อให้มันเท่นะครับ แต่เขาทำมาเพื่อให้ หน้าตรงนี้หน้ากระจกตรงนี้มันมีพื้นที่ตรงนี้มากขึ้น เราจะมองเห็นคันที่มาข้างหลังได้มากขึ้นนะครับ เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยผู้สูงอายุใช้นะครับจำเป็นจะต้องมองกระจกหลังได้อย่างชัดเจนมีมุมมากกว่าความสวยงามเท่านั้นนะครับผมอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับขออนุญาตดับเครื่องเดี๋ยวคุยเรื่องราคากันได้เลยนะครับ ตัวนี้เปิดราคาแบบเร้าใจเลยนะฮะเอาไปใช้งานกันแบบขำๆนะครับ 29,900 บาทเท่านั้นพอคุณผู้ชมราคานี้นะได้รถสภาพนี้อันนี้เจ๋งอันนี้แจ๋วแล้วนะฮะได้รถที่ประหยัดน้ำมันมากๆ 125 ซีซีแล้วยังสามารถใช้งาน E20 9195 โซฮอได้อย่างสบายใจด้วยใต้เบาะกว้างใหญ่ไพศาลนะครับเติมน้ำมันด้านหน้าก็ได้ใส่ขวดน้ำด้านหน้าก็ได้นะครับผมกว้างขนาดไหนใต้เบาะเนี่ยก็เรียกได้ว่าใส่กระเป๋าเป้ด้านหลังเนี่ยได้ทั้งใบเลยทีเดียวนะครับผมสมัยนั้นออกมานี่คือฮากันมากนะฮะเพราะว่าสมัยนั้นเนี่ย automatic เนี่ยนะครับพื้นที่จัดเก็บของเนี่ยประมาณฝ่ามือเดียวเท่านั้นเอง แล้วนี่นะฮะเติมน้ำมันด้านหน้าก็ได้ยางได้ tubeless อีกต่างหากนะครับแล้วสมัยนั้นเนี่ยไฟฮาโลเจนก็เป็นที่นิยมนะครับคือมันส่องสว่างแล้วมุมแสงเนี่ยมันกว้างนะครับแล้วมันพุ่งกว่าหลอดไส้ธรรมดาทั่วไปนะฮะทำให้ความสว่างเนี่ยชัดเจนนะครับแล้วยังใส่ไฟท้าย LED ที่เป็นเทคโนโลยีที่ใช้อยู่ในทุกวันนี้เนี่ยมาให้ตั้งแต่ตอนปีคศนั้นเลยนะครับอันนี้คือสิ่งที่มันดีนะครับผมโอเคนะฮะอ่ะก็ตัวนี้นะครับผมใครที่หาไว้ใช้งานบอกได้เลย 29,900 นะเป็นรถที่คุ้มค่ามากๆนะครับผมซื้อใช้น้องๆนักศึกษาขับไปมหาลัยขับไปเรียนนะครับผมหรือว่า ขี่ไปทำงานนะครับวัยทำงานก็ใช้ได้นะครับผมใช้งานง่ายด้วยและเป็นสกูตเตอร์ที่ไม่มีตรงกลางที่พักเท้านะครับคือขึ้นไปเอาเท้าวางที่พักเท้าได้เลยนะครับสะดวกสบายแล้วพื้นที่กว้างขวาง legroom ดีหัวเข่าไม่ชนข้อดีของเขาเลยคือหัวเข่าไม่ชนขนาดผมสูง 185 หัวเข่ายังไม่ชนเลยนะครับแล้วขับง่ายน้องๆนะครับที่ไม่ได้สูงมากก็ขับตัวนี้ได้อย่างดีนะครับผมอ่ะประมาณนี้สภาพ 85% นะครับผมตรวจเช็คถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะฮะแล้วก็เบาะนี่นะครับอันนี้เขาปาดมาแต่เดิมนะครับผมเพราะฉะนั้นคนที่ตัวไม่สูงมากนักนะครับสามารถใช้งานต่อได้เลยนะครับโดยไม่ต้องทำอะไรแต่ถ้าเกิดคนที่ตัวสูงรู้สึกไม่ชอบเบาะปาดนะครับผมคุณแค่ไปเสริมฟองน้ำหุ้มเบาะใหม่นะครับหลักร้อยบาทเท่านั้นนะจบเลยนะครับคุณผู้ชมโอเคนะฮะ 29,900 บาทราคานี้รวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลนะครับผมบริการแรกบริการที่2นะฮะตรวจเช็ค 20 จุดและถ่ายของเหลวให้นะครับผมบริการที่3นะครับผมรับประกันตัวเครื่องยนต์ต่างหากจากทาง Wolfper Bike 1 เดือนโดยไม่จำกัดระยะทางนะครับผมเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว3บริการนี้ให้ไปในราคาแค่299นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มครับแล้วอยู่ต่างจังหวัดก็ไม่ต้องกังวลใจนะฮะเรามีบริการส่งให้ถึงหน้าบ้านและราคาถูกที่สุดในประเทศไทยแน่นอนอย่างโคราชชลบุรีผมคิดค่าส่งลูกค้าอยู่แค่500 บาทเท่านั้นอยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรโทรมาคุยกันก่อนได้เลยและอยากจะ turn รถอยากจะขายรถนะครับผมอย่าเพิ่งขายใครถ้าคุณยังไม่ได้เช็คราคากับเรา Wolfper Bike เรารับซื้อให้ราคาสูงไปถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นบางทีห่างกันเนี่ย 5,000 ถึง 10,000 ก็มีนะครับผมเพราะฉะนั้น add ไลน์สแกน QR code บนหน้าจอนี้แล้วส่งรูปรอบคันพร้อมตำหนิแล้วก็เลขไมล์พวกนี้นะฮะมาให้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราประเมินราคาให้นะฮะโอเคแล้วก็ที่สำคัญคุณไม่ต้องแบกรับความเสี่ยงเรามีเอกสารถูกต้องตามกฎหมายไปให้เซ็นถึงหน้าบ้านเท่านั้นไม่พอเราโอนเงินให้คุณก่อนด้วยเงินเข้าบัญชีคุณตรวจเช็คเรียบร้อยว่าเข้าบัญชีแล้วคุณค่อยปล่อยรถครับสบายใจหายห่วงได้แน่นอนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูอีกคันกันดีกว่านะครับกับคลิก150กันอีกคันหนึ่งนะคันนี้ให้เดี๋ยวให้ไวจองก่อนได้ก่อนนะครับผมบางที5นาที10นาทีมันปิดจองกันแล้วนะเดี๋ยวจะบอกว่าเอ้ยไม่ทันเลยอะไรแบบนี้นะครับผมน่าเสียดายนะครับโอเคครับผม
สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะวิธีการ subscribe นะครับผมอันนี้คือหน้าช่องของผมนะฮะจริงๆคุณเข้า YouTube เนี่ยคุณสามารถเลือกนะครับนี่ฮะเลือกนะฮะแล้วกดพิมพ์ว่า Wolfper Bike บนนี้นะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เข้าไปภายในช่องนะครับก็จะขึ้นมาหน้า interface แบบนี้นะครับให้คุณกดติดตามนะฮะกดติดตามแล้วเนี่ยกดเลือกลงมานะครับจะสามารถแจ้งว่าให้แจ้งเตือนทั้งหมดนะครับผม ก็จะไม่พลาดการติดตามนะครับกับรถที่ช่องนะฮะรถที่ช่องมาเรื่อยๆนะครับผมนะก็ทุกคันจบค่อนข้างไวลูกค้าค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นวิธีนี้นะฮะมันจะทำให้ระบบของ YouTube เนี่ยไปแจ้งเตือนคุณได้ไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ในส่วนของการ add ไลน์นะครับคุณผู้ชมเราจะเลือกไปที่ ID Line นะครับสมมุติผมย้อนกลับไปเลยนะครับว่า ไปสู่หน้าแรกเลยหน้าหลักนะครับผมคุณสามารถเลือกเข้าตรงเพิ่มเพื่อนนะครับตรงที่เป็นสัญลักษณ์รูปคนนะฮะเป็นบวกนะครับแล้วก็กดเลือกค้นหามีให้เลือก2อย่างอย่าเพิ่มด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะครับให้เพิ่มด้วย ID Line นะครับผมคุณแค่พิมพ์ at นะครับผม นะ at แบบนี้ตัวสัญลักษณ์แบบนี้นะครับแล้วก็ตามด้วย W635 แค่นี้นะครับแล้วกดแว่นขยายทางด้านขวานะครับก็จะขึ้นแบบนี้คุณก็กดเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับอันนี้เขาเพิ่มเพื่อนแล้วมันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับผม
สวัสดีครับคุณผู้ชมตัวนี้นะฮะเป็น Honda Click 150 นะครับผมคุณผู้ชมครับ รถบ้านเล่มพร้อมชุดโอนครบนะครับผมตัวนี้ล้อแม็กขอบ 14 ยาง tubeless ด้วย ตัวนี้เนี่ยหน้าปัดเรือนไมล์นะครับวิ่งมา 5,000 โลนะครับผม เจ้าของเนี่ยมีแค่ 2 มือเท่านั้นนะครับแต่ดูจากสภาพการแล้วนะครับ คิดว่าน่าจะ 5,000 โลแท้นะฮะเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเดี๋ยวผมพาไปดูแต่ละจุดนะครับผมนะแต่ว่าอันนี้ต้องบอกก่อนรถมันมา 2 มือแล้วนะแต่สภาพมันดีนะครับผมอ่ะนี่ 5,000 โลแท้นะครับคิดว่านะคิดว่าน่าจะ 5,000 โลแท้เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าปุ๊บนี่หนึ่งนะครับผมตัวหนังสือแต่ละจุดเนี่ยค่อนข้างจะคมทีเดียวนะครับผมก็คือใช้งานมาน้อยนะครับ2นะครับผมอุปกรณ์ใต้เบาะมีครบนะครับเบาะอะไรพวกนี้ก็ยังดูขาวสะอาดดีนะครับผมประมาณนี้นะฮะนี่อุปกรณ์นะครับผม3เดี๋ยวผมเปิดเอานี้ให้ดูนะครับผมให้ดูใต้เบาะ คุณดูสภาพใต้เบาะแล้วรู้สึกไง นะฮะผมว่ามันค่อนข้างจะดีเลยนะคือเหมือนไม่ค่อยได้วางของนะครับสติ๊กเกอร์ก็ยังมีอยู่นะครับนี่นะฮะ นี่นะฮะ คือมันรอยมันแทบไม่มีเลยใต้เบาะนะครับผมนี่มีคู่มือนะครับแต่ book service แกบอกว่าเอาไป service ที่ศูนย์นะครับแล้วช่างไม่ได้คืนมาให้อันนี้เป็นปัญหาที่หลายคนมักจะเจอนะอย่าลืมก่อนออกมาเช็คว่า book service อยู่ไหมอันนี้ผมเจอหลายคนมากๆคือคู่มือมีแต่ book service เขาดึงไปเพื่อไปเช็คระยะนึกออกไหมฮะแล้วไม่ได้คืนเรากลับมาแต่ตรงนี้ครับ4นะฮะ ระยะถัดไป 10,000 โลนะฮะก็เท่าที่ดูแล้วก็คิดว่าน่าจะนะครับผมน่าจะแท้นะฮะอ่ะนี่นะมีมอกแผ่นป้ายคำเตือนอะไรพวกนี้ยังมีอยู่ครบน็อตอะไรพวกนี้ก็ยังใสริ้วรอยมีบ้างตามการใช้งานนะครับผมเบาะผมหุ้มให้ใหม่นะเพราะว่าเบาะเดิมเนี่ยมันขาดตรงนี้3จุดตึ๊กตึ๊กตึ๊กเล็กๆนะครับผมเดี๋ยวน้ำมันเข้านะครับผมก็เลยเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะแข็งเครื่องนะครับผมนี่ฮะไม่ค่อยมือขี้เกลือเลยนะครับผมโช้คก็ยังใสนะครับไม่มีรั่วซึมแล้วที่สำคัญนี่ครับเดี๋ยวผมส่องเข้าไปให้ดูข้างในเห็นไหมฮะใต้เครื่องครับ mark เดิมต่างๆนานาโอ้โหโลหะต่างๆนานาคือยังแวววาวอยู่เลยคุณผู้ชมสภาพเนี่ยข้างในเนี่ยถือว่าใสและใหม่ใช้ได้เลยนะครับยาง ดอกยางนี่ลึกเลยนะครับผมแต่ว่ายางก็เริ่มนะครับผมเริ่มที่จะมีแข็งตัวขึ้นบ้างแล้วนะฮะอันนี้เดี๋ยวขายราคาพิเศษไปให้แต่ว่าคุณผู้ชมก็ถ้าใช้งานได้ใช้ก่อนแต่ถ้าใช้ไม่ได้นะครับไปเปลี่ยนสักคู่หนึ่งก็ดีนะครับไม่ต้องแบรนด์ดีมากแต่ว่า
คู่หนึ่งเนี่ยไม่กี่ตังค์หรอกครับแต่ว่าใช้เพื่อมันเป็นเรียกว่าอะไรอ่ะยางมันนิ่มยางมันใหม่หน่อยนะครับผมโอเคนะฮะมีอะไรเราก็บอกหมดนะครับไม่มีหมกเม็ดไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับผมท่อเดิมโรงงานนะครับอันนี้ไม่มีพ่นนะฮะมีขีดข่วนขนแมวอะไรพวกนี้บ้างเล็กน้อยนะครับแต่ถือว่ารับได้ทีเดียวนะครับชุดสีตรงนี้นะฮะไม่มีล้มชนหนักมาแต่อย่างใดนะครับสภาพใช้ได้ปลอกแฮนด์นะครับผมเปลี่ยนให้ใหม่นะฮะทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับเปลี่ยนปลอกแฮนด์ให้ใหม่ทีนี้มาดูกันที่โอ้โหหน้ายางยังมีแถบสียางอยู่เลยนะมาดูกันที่ดิสเบรกกันบ้างดีกว่านี่ครับ จะเห็นว่าดิสเบรกเนี่ยไม่สึกเลยนะครับเอานิ้วเอาเล็บขูดเนี่ยแทบไม่สะดุดเลยนะครับแล้วก็ยังมีเหลือร่องรอย mark เดิมหมึกดำนิดๆหน่อยๆนะครับอยู่ตามหัวน็อตนะครับผมเพราะว่าอาจจะผ่านการล้างมาบ้างแล้วนะฮะเป็นธรรมดาไฟหน้าไม่มีร้าวไม่มีเพเยอนะครับงานแนบสนิทหมดนะครับผมไม่มีชนหนักนะหัวน็อตใสแตรตำแหน่งเดิมนะครับผมอ่ะพวกชิ้นแดงชิ้นดำอะไรพวกนี้ใช้ได้มีรอยนิดๆหน่อยๆแบบพวกฟุตบาทหรือหมาแทะนะครับอันนี้น่าจะเป็นหมาแทะนะครับผมนี่นะฮะให้ดูกันเลยนะครับแต่ราคาพิเศษแน่นอนครับคันนี้นะครับคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะฮะได้ราคาที่พิเศษกลับไปแน่ๆนะครับเครื่องใสดีนะครับผมกุญแจรีโมทมีมาให้ติมมาให้2อันด้วยนะฮะวางไว้ตรงนี้เลยนะตัวนี้เวลาสตาร์ทรถนะครับเรากดตรงนี้ปุ๊บ1ทีเราจะไม่ได้กดที่เบ้านะครับเราจะกดที่ตรงปุ่มนี้พอรูปกุญแจขึ้นปุ๊บเราบิดปั๊บนี่ฮะระบบไฟขึ้นมาเลยนะครับมาดูถ้อยเสียกันดีกว่าเป็นยังไงกันบ้างจับถ้อยเสียให้ดูปุ๊บนะครับ อ่ะมาสตาร์ทรถกันดีกว่า คือคันนี้ใครที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องริ้วรอยอะไรภายนอกนะครับอย่างเช่นแบบว่าพวกเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยฮะหมาแทะอย่างเงี้ยคือมันเห็นแล้วมันรู้เลยนะว่ามันเป็นรอยหมาแทะเนี่ยเป็นเขี้ยวเนี่ยมันเขี้ยวน้องเขามันเขี้ยวเขาแงบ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 ตรงเนี้ยนะครับผมเกิดได้บ่อยๆนะครับผมนะปลอกแฮนด์อะไรใช้ได้นะครับผมมาดูควันขาวกันมีไหม นี่โอ้โหบิดจนพุ่งเลยนะครับยังไม่มีควันขาวเลยนะ มีเสียงป้ายทะเบียนนิดหน่อย นะครับผมเล็กน้อยเล็กน้อยนะฮะมาดูระบบไฟกันนะครับไฟหน้าเป็น LED ไม่มีเหลืองเลยเห็นไหมครับผมมันบ่งบอกว่าใช้งานมาน้อยจริงนะครับแล้วก็ระบบไฟเลี้ยวนะครับติดครบนะครับผมคันนี้หัวใจสำคัญคือเครื่องเขาดีนะครับผม นี่ฮะโอ้โหอันนี้ยังมีรอยหมาแท้เลยเห็นไหมฮะ จะเปลี่ยนเอาไม่กี่บาทนะครับผม ของแท้ยังหลักร้อยบาทแค่นั้นเองนะครับผมนี่ฮะ ไฟท้ายไฟเบรกอะไรพวกนี้เป็น LED หมดแล้วนะครับโอเคนะฮะอ่ะประมาณนี้ idling stop นี่กดติดทำงานได้ครบหมดนะครับผมเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครบหมดนะครับผมใช้งานได้ปกตินะฮะเครื่องดีใช้ได้เลยนะครับ สมมุติจะเอาสวยเอานิ้งนะเปลี่ยนยางนะครับผมเปลี่ยนชุดสีนิดหน่อยนะครับผมจบแล้วนะฮะอันนี้นิดๆหน่อยๆนะครับเล็กน้อยเปลี่ยนไฟเลี้ยวสักดวงหนึ่งจบแล้วนะครับผมเครื่องดีนะฮะพร้อมใช้งานกด select กันนิดนึงนะฮะ select แล้วก็กดดู trip A กดดู trip B กดดู average 43 โลลิตรเนี่ยนะฮะก็ถือว่าประหยัดใช้ได้สำหรับ 150 cc แบตเตอรี่ก็มีบอกนะครับผม 13.5 โดยประมาณนะครับผมtotal ทั้งหมด 5,000 โล นะครับอ่ะแล้วก็ตัวหนังสือตรงจุดนี้ก็ยังมีครบอยู่นะครับผมใช้ได้นะขออนุญาตปิดปุ๊บนี่เห็นไหมฮะแผ่นป้ายข้อควรจำข้อควรระวังต่างๆนานานะครับมีครบหมดนะครับอ่ะโอเคหลักๆประมาณนี้นะฮะคันนี้เนี่ยราคาไม่แพงแน่นอนนะคุณผู้ชมนะฮะคันนี้เนี่ยผมเปิดราคาแค่เพียง 39,900 บาทคุณผู้ชมแม่เจ้าได้รถ 5,000 โลนะฮะปี 2018 นะครับผมหุ้มเบาะให้ใหม่ service ถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรให้เรียบร้อยนะครับผมพร้อมใช้งานเลยในราคาแค่ 39,900 บาทส่งฟรีกรุงเทพปริมณฑลนะครับผมเท่านั้นไม่พอนะฮะบริการที่ 2 ตรวจเช็ค 20 จุดจากทาง Wolfper Bike ระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนและแบตเตอรี่นะครับหุ้มเบาะให้ใหม่ถ่ายน้ำมันเครื่องให้พร้อมนะครับผมตรวจเช็คมาให้เรียบร้อยนะพร้อมใช้งานนะและบริการที่ 3 ใครที่ดูรถไม่เป็นซื้อรถไม่เป็นก็ซื้อกับ Wolfper Bike ได้แบบสบายใจด้วยเพราะว่าเรามีรับประกันตัวเครื่องให้ต่างหากระยะทางในระยะเวลา 1 เดือนแบบไม่จำกัดระยะทางนะครับผมนี่เรียกได้ว่าใครที่ดูรถไม่เป็นซื้อรถไม่เป็นเนี่ยไร้กังวลได้แน่นอนนะครับผมซื้อแล้วสบายใจหายห่วงนะครับขี่นุ่มๆ smooth smooth ใช้ยาวๆกันได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะขายรถมาให้เรานะครับผมอย่าเพิ่งขายใครถ้าคุณยังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike นะครับผมรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนเรารับซื้อถึงที่นะครับไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นและให้ราคาสูงโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นไม่ต้องรออนุมัติด้วยว่องไวเลยทีเดียวเท่านั้นไม่พอนะฮะคุณไม่ต้องแบกรับความเสี่ยงอะไรเลยนะครับเรามีเอกสารถูกต้องตามกฎหมายมาให้เซ็นถึงที่เท่านั้นไม่พอนะฮะยังโอนเงินให้คุณก่อนด้วยนะครับโอนเงินให้เสร็จปุ๊บคุณมีเวลาไปเช็คจิบกาแฟชิลๆเช็คเงินก่อนเลยเงินเข้าเรียบร้อยแล้วคุณค่อยปล่อยรถครับผมนี่ฮะอันนี้คือความสบายใจที่ Wolfper Bike ให้ลูกค้าได้ทุกคนเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นอยากจะขายรถอยากจะซื้อรถนะครับผมเราเน้นความจริงใจเป็นหลักนะฮะมีอะไรเราบอกตรงเห็นไหมมีรอยหมาแทะมีรอยนู่นรอยนี่นะครับยางเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงนะครับเราก็บอกให้หมดบางคนเนี่ย ยางเนี่ยเขาบอกพี่ทำไมไม่เปลี่ยนมาเลยบางทีผมเปลี่ยนไปเลยผมเปลี่ยนไปเลยเสร็จปุ๊บบางคนเขาไม่ใช้นะบอกตรงๆนะครับอันไหนผมเปลี่ยนได้ผมเปลี่ยนให้แต่อันไหนเนี่ยรู้สึกว่าอย่างประเภทนี้รถคลิกเนี่ยมันมีบางคนเอาไปปั้นสวยถูกไหมฮะแล้วบางท่านเนี่ยเขาต้องการงบตรงนั้นนะเอาไปเปลี่ยนแบบ Pirelli อย่างดีหรือ Michelin City Grip อย่างเงี้ยนะครับเราเปลี่ยนยางที่แบบเกรดธรรมดามาเขาก็ไม่อยากได้ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นอันนี้เอาราคาพิเศษไปดีกว่านะครับแล้วเอาไปเปลี่ยนเองนะแอฟฟ้าแอฟส้มมีให้เบิกเยอะไปหมดเลยนะครับแล้วแต่จะเลือกสรรได้เลย นะครับแต่หัวใจสำคัญของมันคือเครื่องดีมากนะฮะคันนี้ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมโอเคนะครับผมวันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนกับรถสาย budget 2คันนะครับใครที่หาไว้ใช้งานอยู่ติดตามไว้ได้เลยโดยเฉพาะ Facebook นะไปติดตามกันไว้เลยนะครับเพราะว่าผมจะลงรูปตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับถูกตาต้องใจคันไหนเนี่ยผมลงตอนเย็นๆนะทักไลน์มาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวส่งรูปรอบคันมาให้นะครับคุยรายละเอียดกันก่อนได้แต่ราคาเนี่ยเราจะมาเปิดพร้อมกันทางรีวิวแบบนี้เราจะได้เห็นเนาะว่ารถคันนี้เป็นยังไงสภาพเป็นยังไงบ้างมีริ้วมีรอยตรงไหนผมเก็บงานอะไรให้บ้างผม service อะไรไปให้บ้างนะครับผมโอเคนะครับผมวันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ